สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Most News นะคะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับเราสองคนค่ะ ดิฉันแนนณรดาก่อสุวรรณค่ะ
และดิฉันปิ่นปราศัยแตงเที่ยงค่ะ
กลางสัปดาห์แบบนี้เรื่องราวของแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และก็นวัตกรรมนั้นยังเข้มข้นและก็มีมากมายนะคะ ที่จะนำข่าวสารนั้นมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวภารกิจนะคะของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ภายใต้การทำงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีการพูดถึงแล้วก็แถลงข่าวความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดประชุมความร่วมมือทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในอาเซียนค่ะ รวมไปถึงนะคะ ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนค่ะ มีการขยายเขตความร่วมมือลงนามบันทึกความตกลงร่วมกันนะคะ ต่อไปอีกถึง ห้า ปีค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาติดตามในส่วนของรายละเอียดกันค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องราวของการจัดการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านธรรมชาติวิทยาเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ ซึ่งเกิดจากองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ร่วมมือกับอีกหลายหน่วยงานจัดขึ้นมาค่ะ รวมไปถึงนะคะสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้โชว์ภาพเงาค่ะ ในขณะที่พระอาทิตย์ตั้งฉากกับจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ
ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ Most Update ค่ะเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ท่านดรพิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ในการเตรียมความพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมคณะกรรมการอาเซียนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครั้งที่ หกสิบเก้า ค่ะ ซึ่งงานในครั้งนี้นะคะกำลังจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ จัดขึ้นณโรงแรม โมเวนพิก รีสอร์ทแอนด์สปา กะรนบีช ภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งทางด้านของท่านดรพิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์นะคะ ได้กล่าวถึงที่มาของการจัดประชุม เอเชียนคอร์ส ในครั้งนี้ว่าเกิดขึ้นจากการประชุมครั้งแรกที่มีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนความร่วมมือระหว่างประเทศอาเซียน ในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และก็เป็นการยกระดับความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในประเทศสมาชิกอาเซียน โดยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะเป็นหน่วยงานหลักในการประสานงานให้กับประเทศไทย และสำหรับการประชุม อาเซียน คอส ครั้งที่ หกสิบเก้า ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุม ซึ่งประเด็นที่จะหารือในการประชุมครั้งนี้นะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องของสถานะกองทุนวิทยาศาสตร์อาเซียน เรื่องที่สอง เป็นเรื่องของการจัดทำ ASEAN Plan of Action on Science Technology and Innovation ค่ะ ในปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบ เรื่องที่สาม จะว่าด้วยเรื่องของสถานะความร่วมมือของคณะอนุกรรมการอาเซียนใน เก้า สาขา ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอาหาร อุตุนิยมวิทยาและธรณีฟิสิกส์ ไมโครอิเล็กทรอนิกส์และสารสนเทศ วัสดุศาสตร์และเทคโนโลยี เทคโนโลยีชีวภาพ การวิจัยพลังงานอย่างยั่งยืน วิทยาศาสตร์ทางทะเล ในเรื่องที่สี่ ว่าด้วยเรื่องของสถานะความร่วมมือกับประเทศคู่เจรจา ที่เคยได้รับการสนับสนุนเงินทุนวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้กับประเทศอาเซียน อาทิ จีน ญี่ปุ่น อินเดีย ออสเตรเลีย และอเมริกาค่ะ เรื่องที่ห้า ถือว่าเป็นเรื่องสุดท้ายที่จะมีประเด็นในการหารือสำหรับการประชุมในครั้งนี้ คือการเตรียมการจัดประชุมรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์อาเซียน ซึ่งจะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบหก ในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีการจัดขึ้นที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ ซึ่งทางด้านของรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วีรพงษ์แพสุวรรณ ปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้มีการแสดงความคิดเห็นในฐานะของ National Cost Share ของประเทศไทยค่ะว่า ในการประชุมครั้งนี้นั้นมีประเด็นที่ประเทศไทยจะต้องผลักดันในหลาย ๆ ด้าน อาทิ การเคลื่อนย้ายกำลังคนทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในอาเซียน เพื่อการสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาในภาคเอกชน หรือ ASEAN Talent Mobility เอ ที เอ็ม การจัดการทรัพยากรน้ำ มาตรวิทยา ดาราศาสตร์ การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีแสงซินโครตรอน และเทคโนโลยีอวกาศ จึงนับเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะผลักดันให้ประเทศไทยนั้นมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาความร่วมมือทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมในเวทีอาเซียน และผลักดันกิจกรรมต่างๆ ของโครงการที่ไทยเป็นผู้ริเริ่ม ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน และนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจสังคม รวมไปถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนในภูมิภาคอาเซียน และยังเป็นการรองรับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในปลายปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวเป็นนิมิตหมายที่ดีงามนะคะสำหรับการที่ประเทศไทยนั้นจะได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมครั้งนี้
ค่ะ
แน่นอนสิ่งหนึ่งที่ได้นั่นก็คือเรื่องขององค์ความรู้และความร่วมมือต่างๆที่เกิดขึ้นในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะ
ค่ะ เราไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ เป็นเรื่องราวของการจัดประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านธรรมชาติวิทยาระดับประเทศค่ะ ประจำปีนี้นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่จัดขึ้นในประเทศไทยของเรานะคะ โดยจัดโดยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ร่วมกับองค์กรพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรือว่า อพวช ค่ะ ร่วมมือกับศูนย์วิทยาศาสตร์การศึกษา สมาคมวิทยาศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิ Global Health and Education Foundation ค่ะ ซึ่งการจัดการประกวดในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อให้เยาวชนที่มีความสนใจในด้านของธรรมชาติวิทยา ได้มีเวทีในการนำเสนอผลงานผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยงานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา คุณสาครชนะไพฑูรย์ รองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรือ อพวช ได้กล่าวว่า การจัดประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ มีการจัดประกวดเป็นประจำ แต่ครั้งนี้พิเศษตรงที่เป็นการจัดการประกวดโครงงานด้านธรรมชาติวิทยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการจัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยซึ่งจะเป็นเวทีให้กับเยาวชนที่มีความชื่นชอบในด้านของธรรมชาติวิทยามารวมตัวกัน จัดกิจกรรมเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในสิ่งที่ชอบคล้ายๆกัน อีกทั้งยังเป็นเรื่องของการสร้างความตระหนักและทัศนคติให้เห็นคุณค่าของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อันเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนบนโลกใบนี้จะต้องช่วยกันดูแลสืบไป โดยผ่านกิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้วยการอาศัยทักษะกระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นเหตุเป็นผล มีลำดับขั้นตอน สามารถวิเคราะห์กลั่นกรององค์ความรู้รอบตัวได้ สำหรับโครงงานดังกล่าวในเบื้องต้นศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจะทำการคัดเลือกนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่ส่งโครงงานเข้าร่วมประกวดจากโรงเรียนทั่วประเทศ หก ภูมิภาค ภูมิภาคละ สิบ ทีม รวมเป็นทั้งหมด หกสิบ ทีม เพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ โดยแต่ละทีมต้องนำเสนอผลงานที่ผ่านการคัดเลือกที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาหรือ อพวช อีกครั้ง ก่อนจะทำการตัดสินหาผู้ชนะเลิศต่อไป กิจกรรมการนำเสนอโครงงานด้านธรรมชาติจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้ และจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าร่วมชม และเป็นกำลังใจให้กับเยาวชนที่เข้าร่วมการแข่งขันได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาตรงจนถึง สิบสี่นาฬิกา ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา อพวช ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี รวมถึงจะมีการประกาศผลเยาวชนที่ชนะเลิศพิธีปิดในวันเดียวกันนั้นสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า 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 ต่อ หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม ค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นโอกาสที่ดีสำหรับน้องๆนะคะที่มีไอเดียดีๆแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์มีความชื่นชอบในเรื่องของธรรมชาติวิทยาเพราะว่าการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้น่าสนใจมากเลยทีเดียวเป็นการจัดขึ้นโดยอพวชแล้วก็เป็นการจัดแบบยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และที่สำคัญเป็นการสร้างความตระหนักในเรื่องของการเรียนรู้การให้ความสำคัญกับเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วก็เรื่องของการรักษาธรรมชาตินั่นเองค่ะใครสนใจนะคะก็สามารถส่งผลงานเข้าร่วมประกวดได้ค่ะซึ่งจะทราบผู้ชนะเลิศในวันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้อย่างแน่นอนค่ะเราไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะสำหรับการดำเนินงานของสามหน่วยงานไตรภาคีที่เกิดขึ้นนี่เป็นการลงนามความร่วมมือกันในระยะที่สองแล้วนะคะนั่นก็คือความร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติและสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนค่ะได้ทำการลงนามขยายเวลาการดำเนินการสถานร่วมวิจัยเพื่อที่จะใช้ในการใช้แสงซินโครตรอนตลอดระยะเวลา ห้า ปีต่อจากนี้ไปค่ะ ทางด้านดร.พิเชษฐ์ รงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวว่าตามนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเน้นการพัฒนาและส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการวิจัยและพัฒนารวมไปถึงนวัตกรรมนั้นทางสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนซึ่งมีห้องปฏิบัติการกลางทางวิทยาศาสตร์คอยให้บริการแสงซินโครตรอนที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนเป็นหนึ่งในสถาบันที่มีการปฏิบัติงานสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานและการบริการทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมในโอกาสนี้ได้มีความร่วมมือจากหน่วยงานของภาครัฐทั้งสามฝ่ายนับได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการร่วมกันสร้างเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เพื่อนำไปสู่การบริการทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นการกระตุ้นให้ภาคเอกชนได้เห็นถึงความสำคัญของแสงซินโครตรอนและเข้ามาร่วมสร้างและใช้ประโยชน์จากแสงซินโครตรอนซึ่งทางด้านศาสตราจารย์ดร.ประสาทสืบค้าอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการบริหารสถานร่วมวิจัยเปิดเผยว่าทั้งสามหน่วยงานได้มีการร่วมทุนจัดตั้งสถานร่วมวิจัยแบบไตรภาคีเพื่อการใช้แสงซินโครตรอนเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ผ่านมาโดยเป็นการร่วมลงทุนฝ่ายละ สิบห้า ล้านบาทรวมเป็นเงิน สี่สิบห้า ล้านบาทโดยในระยะที่หนึ่งนั้นใช้ระยะเวลาถึง สาม ปีก็ได้ดำเนินการสร้างระบบลำเลียงแสงและสถานีทดลองเทคนิคการดูดกลืนรังสี X โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ซึ่งการดำเนินงานในเรื่องของสถานร่วมวิจัยในครั้งนี้ ยังจะเป็นการสามารถพัฒนานักวิจัยรุ่นใหม่ ให้มีศักยภาพในการทำวิจัย โดยใช้เทคนิคทางด้านแสงซินโครตรอนในการวิจัยขั้นสูง โดยเฉพาะงานวิจัยทางด้านนาโนเทคโนโลยี ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีความสำคัญ และได้รับความสนใจอย่างมากในปัจจุบัน จากผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงานมาทั้งหมด ทั้งสามหน่วยงานจึงมีความเห็นพ้องต้องกัน ที่จะขยายระยะเวลาการดำเนินงานไปสู่ระยะที่สอง เพื่อทำการต่อยอด และขยายผลความร่วมมือระหว่างไตรภาคี โดยจะระดมเงินทุนเพิ่ม ฝ่ายละ หนึ่ง ล้านบาทต่อปี เป็นระยะเวลา ห้า ปี รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สิบห้า ล้านบาท เพื่อใช้ในการดำเนินการของสถานร่วมวิจัยในระยะที่สองนั่นเอง นอกจากนี้ทางด้านศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลผู้อำนวยการศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติกล่าวเสริมค่ะว่า ปัจจุบันศาสตร์ทางด้านนาโนเทคโนโลยีนั้นกำลังเป็นที่สนใจอย่างมากในทุกๆวงการ และต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีนาโนได้เข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการวิจัยในระดับสากล เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตในแทบทุกๆด้านจะทำให้การผลิตผลงานวิจัยต่อจากนี้ไป จะเน้นและให้ความสำคัญ มุ่งไปที่งานวิจัยและการพัฒนาสู่ภาคอุตสาหกรรมให้มากยิ่งขึ้น ส่วนทางด้านศาสตราจารย์นาวาอากาศโท ดรสราวุธสุจิตจร ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่า จากผลสำเร็จในการสร้างระบบลำเลียงแสงและสถานีทดลองของสามไตรภาคีที่ทำงานร่วมกัน สิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุดในการทำงานร่วมกันก็คือ ระบบลำเลียงแสงนี้ได้ถูกออกแบบและจัดสร้างโดยทีมนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรของไทยทั้งสิ้น และในระยะที่สองนี้จะมีการพัฒนาระบบสำหรับการวิเคราะห์พื้นผิวของวัสดุ เพื่อสนับสนุนงานวิจัยทางด้านนาโนเทคโนโลยี โดยทำการมุ่งหวังที่จะเพิ่มจำนวนนักวิจัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากในกลุ่มประเทศอาเซียน และเพิ่มจำนวนโครงการวิจัยจากภาคอุตสาหกรรม ที่เป็นพันธมิตรร่วมของหน่วยงานไตรภาคีเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนงานวิจัยที่สามารถจะนำไปใช้ได้จริง และเป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ และสามารถขยายขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยต่อไปในอนาคตค่ะ นี่คือความร่วมมือกันของสามหน่วยงานไตรภาคีต้องขอขอบคุณแนวความคิดไอเดียดีๆแบบนี้ แสดงว่าการร่วมมือกันทำงานในระยะระยะแรกนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ประสบผลสำเร็จ
ค่ะ
จนกลายเป็นระยะที่สองเป็นสิ่งที่จะเป็นการทำงานพัฒนาต่อยอดกันอย่างต่อเนื่อง เราคงจะได้มีโอกาสติดตามความสำเร็จต่อจากนี้ไปค่ะ
ค่ะ เราไปติดตามนะคะอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ เป็นวันที่พระอาทิตย์ตั้งฉากกับเรา
อืม ค่ะ
อ่าและสามารถที่จะเห็นเงาอยู่ใต้เท้าของตัวเราเองค่ะ โดยครั้งนี้นะคะ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ได้มีการโชว์ภาพเงาในขณะที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้เผยแพร่ ภาพถ่ายเงาคน ขณะยืนกลางแดดในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาของประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันที่ดวงอาทิตย์โคจรมาตั้งฉากกับจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งอยู่ในตำแหน่งละติจูดที่ สิบแปด องศาเหนือ โดยเวลาดังกล่าวดวงอาทิตย์จะอยู่ในตำแหน่งเหนือศีรษะพอดี แสงอาทิตย์จะตกลงกลางศีรษะ ทำให้เงาตัวตกลงไปที่บริเวณใต้เท้า ไม่มีเงาทอดออกไป จึงมองไม่เห็นส่วนเงาของศีรษะ ขณะนั้นวัดอุณหภูมิได้ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส การที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับพื้นโลกนั้น เป็นเหตุการณ์ปกติ เนื่องจากประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตร้อน ระหว่างแนวละติจูด ห้าถึงยี่สิบ องศาเหนือ ซึ่งประเทศที่อยู่ในเขตร้อน จะมีวันที่ดวงอาทิตย์ผ่านใกล้จุดเหนือศีรษะมากที่สุดปีละ สอง วัน โดยมีคาบการโคจรพาดผ่านแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ ทำให้แต่ละจังหวัดของประเทศไทยนั้น เห็นดวงอาทิตย์ผ่านเหนือศีรษะได้ไม่พร้อมกันนั่นเองค่ะ
นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรูปแบบทางธรรมชาติหลายเสียงมักจะบอกว่าวันที่ประเทศไทยนั้นเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดจะเป็นวันที่ร้อนที่สุด หรือแม้กระทั่งในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เองที่สามารถถ่ายภาพของตนเองเวลาที่ยืนอยู่ใต้พระอาทิตย์ในระยะเวลาเที่ยงตรงทำให้ไม่เห็นเงาทอดยาวออกไปอาจจะเป็นวันที่ร้อนที่สุดก็ได้จริงๆแล้วทฤษฎีนี้อาจจะไม่ได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องซะทั้งหมดแต่นี่คือเสน่ห์ทางวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะก็มีการถ่ายภาพออกมาแล้วก็เผยแพร่ทางโลกโซเชียลกันอย่างมากมายนี่คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ในช่วงแรกนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะเพราะว่าในช่วงหน้า
ค่ะ ค่ะ
Most World วันนี้น่าสนใจกำลังรอคุณผู้ชมอยู่สักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ